น้องเดี๋ยวนี้กับเบอร์หนึ่งที่นะครับในอำเภอ ในอำเภอตัวตั้งที่สนามเลยที่บอกให้ ดูที่ผู้ตัดสินครับดูที่ผู้ตัดสิน ชนะทิพย์สมบูรณ์ ชนะทิพย์สมบูรณ์
นายอำเภอเสิร์ฟอยู่เนี่ย
ลูกน้องนกกระตา
เสิร์ฟลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ทำไมผมก็บอลลงไปนะไปถึง รถตรงไหนที่เอาไว้ ตรงมาไว้เลยน้อง
แล้วนายใส่รองเท้า
ไม่รู้ไหนเดียวนี่เป็นไง
ใส่รองเท้าหนังอ่ะ
น้องเบอร์สอง น้องจาก FK อารีฟาร์ม ดูครับ พลังภาพของโลกเอง มันจะชนะด้วยทีม โอ้โหยังจะไหวครับตายก็ไหว โอ้โห
เล่นเดียวออก
ในทุกคน เห็นไหม ที่เรียนรู้แค่พลัง ให้รู้ที่โล ที่เรา เอาเข้ามาสักด้วย ครับ เพราะว่าเดี๋ยววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย หมายเลข66เบอร์11นี่ จาก11เบอร์สิงห์โบ จากศูนย์บริการที่กองทัพบก มีเคย เอาช้างนะครับ โอ้โหถึงตัว โอ้โห ดีครับ อีกครั้งนึงจับเลนครับลงถึงมา อ้าวฝั่งซ้ายแล้วกระแทกน้อยลูกนี้ครับไม่ได้ ไทยไม่ลงทาง
แม่มณีสายสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ไหนแค่ไหนอย่างไร ยอมให้ยอมมา โอ้ยไม่ผ่านสัจจะหลานวง ดูกินทองชัยบาดาลวันนี้เข้าแสงครับ
เดี๋ยวรอบหน้าจะให้
รอเลยขันโพเลยครับ
ไลฟ์แนวนอนนะคะ ทุกคนจะได้เห็นเนาะ
ห้อย โอ้โหห้อย
โอ้โหมีบังด้วย <laughs>
โอ้โหห้อยสัจจะหลานวงสัจจะ
แสดงว่าเขาเล่นกีฬาแหละ
แดงครับมาจากการดูครับ แถวสองครับแต่ไม่ส่งออก
ถ้าอยากเห็นคลิปแนวนอนนะคะ ต้องไปดูบ้านไอด้าอินดี้นะคะ เพราะว่าไอด้าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ดูเนาะ
วันนี้สามจะตลอด ของพิธีพิสัย
ขอบคุณค่ะพี่ แม่มณีฉายเรียกแม่มณีนะ
สายไหนคะแนนเท่ากัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแม่ปูนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
เราจะชี้ คุณเลยเลือก เบิเบลคืนไม่ลื่นนะ ไม่ลื่น นั่นนี่มันไปไหนไม่ได้ดอกมันดิ้นลงไปมันก็อยู่แค่นั้นแหละ
ขอบ
อบต.บัวชุมโสดานอก
นี่ขนาดคนไม่กล้าเล่นเท่าไหร่
มันก็เป็นได้ด้วยเพียง คุณพ่อคุณแม่ตามไปนะ ใช้กำลังกันเพียง ตอนนี้
ท่านนายอำเภอถามนะชัยนารายณ์มีอาชีพไหมคะ
ทีม พันตรีชัชวานที่หนึ่ง กระพริบตาก็เกมนี้ทำได้ทุกครั้งเลยผ่านกำแพงก็เป็นของเราครับ วรุษสีทองต้องดูเลยนะ เสียงดังได้ที่โมครับได้ฟาวครับ ที่โด นี่นะครับผู้ตัดสินว่าอยู่ใกล้กว่าสนามนะครับ แต่นี้นะครับเกมก็ไม่เต็มที่แล้วใน2 นาที ต้องระมัดระวังด้วยนะ ให้สัญญาณครับเฉลยกัน นี่ครับขอบคุณครับที่แต่งตัวได้ถูกต้องตามกฎและกติกา ไม่เสียเงินครับ
โอ้โห ออกนิดเดียว
สนามให้คนแล้วก็สนาม เรื่องกีฬาจะรู้มันต้องปลอดภัยแน่นอนนะ รอต้อนรับ ถึงหน้าประตู เป็นสัญชาตญาณ
ติดบล็อกนะคะ อันนี้ติดบล็อก
เอาตามอยู่ด้านหลังนะคุณหมอ เวลามันจะวิ่งหนีไป ปั๊บเลยสิบอก เสร็จแล้วก็จะเริ่มข้ามสนามครับ อย่างนี้สนามก็รับการที่มาก่อนนะครับเพื่อจะถูกต้องและผู้ตัดสินครับ วรุษสีทองนะครับ วางอยู่ตรงกลางเด้อไม่ต้องเอาตกนะลงสนามมา จับเด้ จับแพ้ ที่จะได้จับที่คอ ยังไง แพ้ที่ ยกตีไปอย่างเดียว ว่ายังไงเดิน เออ กัปตันทีมไม่ได้ฟาวอีกครั้งหนึ่งครับกัปตันทีมกับกัปตันทีมเลย กัปตันทีมเลยทุกสิ่งนะครับปกติทีม กัปตันทีมไทยนะครับกัปตันทีมไทยนะครับ สิงห์มานะครับเป็นสอง ยกสองครับอีกครั้งหนึ่งเอาเลย